กราบสวัสดีทุกท่านครับขอต้อนรับเข้าสู่ CoachKeyboardz ครับใครจะเป็นหอกตัวเป้าให้กับทีมชาติไทยครับหลังธีรศิลป์ถอนตัวไป เช็ครายชื่อกองหน้าดีกรีทีมชาติไทยนะครับใครจะเป็นตัวความหวังคนใหม่หลังธีรศิลป์แดงดาถอนตัวจากทีมชาติไทยในศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกสามนัดสุดท้ายครับ หลังจากที่ธีรศิลป์แดงดากองหน้าเบอร์หนึ่งของทีมชาติไทยครับได้ประกาศถอนตัวจากทัพช้างศึกชุดเตรียมสู้ศึกฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง รอบคัดเลือกโซนเอเชียสามนัดสุดท้ายที่อากิระนิชิโนะเฮดโค้ชชาวญี่ปุ่นได้ทำการประกาศรายชื่อชุดแรกออกมานะครับ สี่สิบเจ็ด คนเมื่อสัปดาห์ก่อน ทำให้ตอนนี้ครับเหลือนักเตะรายชื่อที่ประกาศออกมาเพียง สี่สิบหก คนเท่านั้น โดยเฉพาะตำแหน่งกองหน้าก็จะเหลือเพียงแค่สี่รายครับประกอบไปด้วยณัฐวุฒิสุขสุ่มกองหน้าดาวรุ่งวัย ยี่สิบสาม ปีจาก True Bangkok United ครับซึ่งทำไปได้ สิบสอง ประตูในศึก thai league สองพันยี่สิบ โดยเจ้าตัวมีผลงานที่ดีในลีกครับแต่ด้วยประสบการณ์ในทีมชาติอาจจะเป็นรองคนอื่นๆ คนต่อมาคือสุภชัยใจเด็ดจากบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับซึ่งยิงไปห้าประตูในศึก thai league ที่เพิ่งจบไปครับ มีโอกาสสูงที่สุภชัยจะถูกเลือกมาเป็นกองหน้าตัวจริงแทนที่ของธีรศิลป์แดงดาในศึกครั้งนี้ครับ เพราะมีสไตล์การเล่นที่คล้ายคลึงกันและเป็นกองหน้าที่นิชิโนะเรียกมาใช้งานติดทีมชาติอยู่ตลอดครับ คนต่อมาคือสุพนัทเหมือนตาจากบุรีรัมย์ยูไนเต็ดซึ่งฤดูกาลที่ผ่านมามีปัญหาเรื่องอาการบาดเจ็บครับ ทำให้ไม่ได้ลงสนามอย่างต่อเนื่องโดยทำไปแค่สองประตูเท่านั้นครับแต่ก็ถือว่าเป็นกองหน้าที่เล่นในทีมชาติไทยในยุคของนิชิโนะมาโดยตลอดครับในฐานะตัวสำรอง และคนสุดท้ายครับคืออดิศักดิ์ไกรสอนดาวยิงวัย สามสิบ ปีครับเจ้าของฉายา เอ เค ไนน์ จากการท่าเรือ เอฟ ซี ครับที่ยิงประตูไปได้ สิบเอ็ด ประตูในฤดูกาลที่ผ่านมา ถือเป็นกองหน้าที่มีประสบการณ์มากที่สุดในสี่คนนี้ครับและมีโอกาสสูงเช่นกันที่จะกลายเป็นกองหน้าตัวหลักให้กับทีมชาติไทยในครั้งนี้สำหรับทีมชาติไทยครับจะเข้าเก็บตัวฝึกซ้อมในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้ก่อนจะเดินทางไป ยู เอ อี ครับเพื่อลงทำศึกคัดบอลโลกสามเกมสุดท้ายในช่วงเดือนมิถุนายนต่อไปครับ สำหรับเพื่อนๆพี่น้องท่านไหนครับคิดว่าใครควรจะเป็นกองหน้าเบอร์หนึ่งของไทยในตอนนี้นะครับก็ลองคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกับเราได้ครับและถ้าเกิดท่านนะครับชื่นชอบคลิปของเราครับหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์จากท่านครับจะเป็นกำลังใจให้กับพวกเรามากมายและถ้าไม่อยากพลาดข่าวสารเรานะครับท่านสามารถกด subscribe กดติดตามพวกเราไว้ได้ครับสวัสดีครับ